สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่า 2 นะคะ โดยสูตร ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือสูตรกำลัง3นะคะ โดยประกอบไปด้วย 2 สูตรนั่นก็คือผลบวกกำลัง3และอีกสูตรหนึ่งก็คือผลต่างกำลัง3นะคะ2สูตรนี้มีความเหมือนความต่างกันยังไงนะคะ สูตรผลบวกนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าวงเล็บแรก ก็จะเป็นบวกเหมือนกันนะคะนี่ถ้ามันเป็นบวกนะคะ วงเล็บแรกก็จะเป็นบวก วงเล็บต่อมาตรงนี้จะสลับเป็นลบ แต่ถ้าเป็นสูตรผลต่างนะคะ วงเล็บแรกเป็นลบนะคะ วงเล็บที่2ตรงนี้จะเป็นบวกนะคะ จะสลับกัน นอกนั้นเหมือนกันหมดเลยนะคะ มีหน้ามีหลัง มีหน้ากำลังสอง มีหน้าหลัง และมีหลังกำลังสองนะคะ ทีนี้นะคะมาดูตัวอย่าง การแยกตัวประกอบข้อที่1นะคะ x กำลัง6บวก64นักเรียนต้องจัดให้อยู่ในรูปของกำลัง3ก่อน โดยเราใช้ความรู้เรื่องเลขยกกำลังในการเปลี่ยนนะคะ x กำลัง6บวก64 x กำลัง6นะคะ ถ้านักเรียนดึงกำลัง3ออกไปนะคะ เราดึงเพื่อให้มันสามารถที่จะใช้สูตรได้ ถ้าเราดึงกำลัง3ออกไป x กำลัง6ก็จะเหลือ x กำลัง2นะคะ64นะคะ ให้นักเรียนหาตัวมา หารนะคะ ครูเอา4หาร4 1เป็น4นะคะลบออก6เหลือ2นะคะ4 6 24นะคะ หารต่อด้วย4นะคะ4อะไรได้16 4 4 16แสดงว่า64เนี่ยสามารถที่จะ แยกออกเป็น4คูณ4คูณ4หรือ4ยกกำลัง3นะคะ เราก็เปลี่ยนให้เป็น4ยกกำลัง3จะเห็นว่านะคะ ตัวหน้าและตัวหลังเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปกำลัง3แล้วนะคะนักเรียนดูตรงกลางมันเป็นเครื่องหมายบวกนะคะแสดงว่าเราจะต้องใช้สูตรที่1ตรงนี้นะคะ สูตรบวกนะคะ สูตรบอกว่าหน้ากำลัง3บวกหลังกำลัง3เท่ากับหน้าบวกหลังคูณหน้ากำลัง2ลบหน้าหลังบวกหลังกำลัง2เราก็มาดูนะคะว่าตรงนี้อะไรคือหน้าอะไรคือหลัง หน้าก็คือตัวที่อยู่ภายใต้กำลัง3นะคะ ตรงนี้ใช่ไหมหลังคือตัวที่อยู่ภายใต้กำลัง3แสดงว่าหน้าของข้อนี้คือ x กำลัง2และหลังของข้อนี้คือ4ครูเขียนไว้ก่อนแล้วกันหน้าคือ x กำลัง2นะคะ หลังคือ4นะคะ เป็นแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปนักเรียนก็เอามาแทนในสูตรเลย สูตรบอกว่าหน้าบวกหลังก็จะได้เป็น x กำลัง2บวก4คูณด้วยนะคะ หน้ากำลัง2ก็คือ หน้า กำลัง2 ลบหน้าหลัง ลบหน้าคูณหลัง และบวกหลังกำลังสองก็คือบวก4ยกกำลังสองนะคะ สูตรบอกว่ายังไงเราก็ทำตามสูตรเลยนะคะ ทีนี้ด้านหน้าก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก4วงเล็บข้างหลังนะคะ x กำลังสองมันกำลังซ้อนกันให้นักเรียนเอากำลังมาคูณกันนะคะ ก็จะได้เป็น x กำลัง4ลบ 4x กำลังสองบวก16นะคะ เพราะว่า4กำลังสองก็คือ4คูณ4ได้16นี่นะคะ เราแยกตัวประกอบออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้ดังบรรทัดข้างล่างนี้นะคะ ผ่านไปแล้ว1ตัวอย่าง มาดูตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างที่2บอกว่าจงแยกตัวประกอบของ125ลบ x กำลัง6ทีนี้ก่อนอื่นนะคะ มันยังไม่ได้อยู่ในรูปของกำลัง3นักเรียนต้องเปลี่ยนก่อนนะคะ125เนี่ยนักเรียนก็หาตัวมาหาร125มันเป็นจำนวนที่ลงท้ายด้วย5แสดงว่าน่าจะเอา5มาหารได้5 2เป็น10นะคะ ลบกันเหลือ25 5 5 25เอา5หารต่ออีกนะคะ5 5 25แสดงว่านะคะ125สามารถที่จะเขียนให้อยู่ในรูปของ5คูณกันได้3ตัวนะคะ ก็คือ1 2และ3ตรงนี้ ดังนั้นนะคะ เวลาเราแยกตัวประกอบเราก็จะเปลี่ยน125ลบ x กำลัง6ได้เป็น5ยกกำลัง3ลบด้วยนะคะ x กำลัง6ก็เหมือนเดิมนะคะ เราดึงกำลัง3ออกมานะคะ ข้างในมันก็จะเหลือเป็น x กำลัง2ทีนี้นะคะ ต่อไปนักเรียนก็แทนนะพิจารณาดูซิว่าอะไรคือหน้าอะไรคือหลัง หน้าคือ5หลังคือ x กำลัง2นะคะ5หน้าคือ5ใช่ไหมเขียนไว้ก่อน หน้าคือ5หลังคือ x กำลัง2นะคะ พอเราไปแทนนะคะ ใช้สูตร เนื่องจากตรงนี้มันเป็นลบนะคะ เราเลยต้องใช้สูตรที่2นี้นะคะ หน้ากำลัง3ลบหลังกำลัง3เท่ากับหน้าลบหลัง ก็คือเอา5ลบด้วย x กำลัง2คูณกับ หน้ากำลัง2ก็คือ5นะคะ ยกกำลัง2บวกนะคะ ตรงนี้เป็นบวกนะคะ บวกหน้าคูณหลังคือบวก5คูณ x กำลัง2และบวกหลังกำลัง2คือบวก x กำลัง2แล้วไปยกกำลังอีก2นะคะ ตามสูตรมันเลยนะคะ ทีนี้พอเราทำแบบนี้เสร็จแล้วนักเรียนมาดูว่าอะไรสามารถที่จะ ยุบได้ อะไรสามารถที่จะจัดให้อยู่ในรูป ที่ ชัดเจนกว่านี้ได้นะคะ ข้างหน้าเราทำอะไรไม่ได้เนาะเขียนไว้เหมือนเดิม ข้างหลัง 5 ยกกำลัง2มันคือ5คูณ5เป็น 25 นะคะ5คูณ x กำลัง2ได้เป็น 5x กำลัง2บวกด้วย x กำลัง2แล้วยกกำลังอีก2กำลังซ้อนกันเอากำลังมาคูณกันนะคะ ได้เป็น x กำลัง4เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็น2ตัวอย่างนะคะ เกี่ยวกับการแยกตัวประกอบโดยใช้ผลบวกและผลต่างของกำลัง3นะคะ มาใช้ในการแยกตัวประกอบของ พหุนามที่มีดีกรีสูงกว่า2นะคะ เดี๋ยววันนี้เราเรียนไว้แค่2ตัวอย่างนี้ก่อน เดี๋ยววันต่อๆไปนะคะ เรามาเรียนเพิ่มอีกนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ